สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ กำลังจะไป
ไปดูสำรวจโดมค่ะ
ห้องนักดนตรี เดี๋ยวไปพาไปเช็คค่ะพี่น้อง
ยังไม่หนูกินดูที่หนูแสบหู
ไปกินอันนี้เขาก็กินญี่ปุ่นเนี่ย
นั่นเราจะเอามาร
อรอรอรอไป
เอาของมันสูงแห้งน่ะ
ตอนนี้พี่คนดีก็เลยประมาณสิบเอ็ดคลิปแล้วค่ะ
พี่จิ๊บเซ่
ห้องนักดนตรี
โอ้ไปคุณคุณ
ไปปะ
เอียงล่ะ ทิมติม ทิมไม่เฮีย เฮียหรือทิมเอ้าเฮียตัวนี้
ป๋อมแปม พุ่น
ไม่มา
อุ้มเอาอุ้มเอา
นักข่าวลูกอ่อนค่ะลูกนักข่าวแม่ลูกอ่อนค่ะ สิไปสำรวจห้องอาจารย์นักดนตรีค่ะ
พี่เปียว พาสำรวจค่ะพี่น้องมื้อนี้
ไปค่ะ มาค่ะลูกเดินค่ะ
โอ้ยป๋อมแปมเนี่ยตัวนั่ง ขาเหียนไหม อัน
มาเดินมาค่ะออกกำลังกาย
มันเรื่องนี้ขาเหียนมันนั่งเจ็บมันต่อหยา
โอ้ยพี่น้องเบิ่งอารมณ์
ขากลับขึ้นรถกับน้าแป๋วเลยนะ ไป
สวัสดีแป๋วสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้
ป้า พี่น้อง
ลงของใหม่เอิ้นอิหยังก่อน สแตนนอนสแตน
ไปทางไหนเนี่ยมีคนอยู่บ่ของนั่น
ไม่ไม่กล่องเดี๋ยวเอามาให้ค่ะไม่กล่องเยี่ยน
อันนี้กองใหม่เลยใช่ไหมนี่
โอ้กองใหม่แก่กอง
ไปซื้อมาแต่ว่าอุปกรณ์ซุ่มมูนี่มูนี่มูนี่ซื้อมา
อันนี้ซื้อใหม่หมดเลยใช่ไหม
นี่ก็ใหม่นั่นก็ใหม่นั่นก็ใหม่นี่ดาวมาใหม่เบิดเลยนี่อย่าไร วันนี้วันที่
สี่
สี่ สี่สิงหาหกแปดคือครบทุกอย่างเด้อ
ขาดแต่แชร์
ค่ะแต่แชร์เดี๋ยวไปซื้อแชร์ซอง ได้อาจารย์นุ่มที่ไม่ให้เดี๋ยวอื่นจะได้ไปซื้อ
ขาเป็นไม่นี่หนึ่งหนึ่ง
เฉพาะตัวนี้แม่นบ่ค่ะหรือทั้งเบิด
ทั้งหมดครับ
ชุดหนึ่งนี่แม่นบ่ มันบ่ว่า
ต้นหนึ่ง
คือบ่
คือดาอินโดฟินเนาะ
เนี่ยร้านร้อนทันที มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวง
เจ้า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  มันเยินมันเยิน
เอามือ
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ตึงตึงตึงนี่สิคืออยู่
ไปเอามือแซกแน่นอนอยู่นะ
เอออ๋อโอ้โหแล้วเป่าแซกแล้วเป่าแซกดิ
ไหนดิ
เพราะการกระไดเนาะ
บอกให้เลยไปไทย
วันนี้ลงของใหม่นะลงของใหม่
ลง
เพิ่นเริ่มแก้เพลงแล้วเด้อเพิ่นเริ่มแก้
สแตน
เลือกแล้วค่ะ
เพลงแล้วเด้อพวก
ใหญ่เจ้า
ไปแกะแล้วเด้อ
นักดนตรีข่อย
ทีมหรือว่าเจ้าเฮ็ดอีหยัง
บอกเอออย่าลืมนี่
เดี๋ยวจักมือสิมาเลี้ยงน้ำเด้ออาจารย์นักดนตรี
มันอยู่ใส่ แสดงว่ามันหลุดออกจากหน้าตะแกรงเลย
อะไร
เดี๋ยว
ป้าถือมาไว้ถ้าซ้อมซื้อไม่เกือบเบิด
ใหม่หมดเลยครับ
ไม่เดี๋ยว
เขียนไปได้เลยเมืองเกิงเลย
เขียนก็คือเก่า อ้าวมาจากไหนอ่ะ
ไป
มานำมานำ
พี่เปิดวะ
เปอร์มานี่
เอาไม่มีกล่องวงจรปิดอยู่ด้วยเหรอ
มีอยู่เดี๋ยวมาเปิด
อืม
เดี๋ยวเจอ
จะเจอ
เจอเลยนะคะ
ไม่เลยไม่ดื้อนี่
บ้านของอาจารย์นักดนตรีเย็นฉ่ำ
ลอง ลองมาถือขี้เด้อ
ไม่ บ่ได้ตรวจกัน
ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน
เดี๋ยวปิดไล่แล้วสิให้เบิ่งอันนึง
รู้ ไหม ว่าใครเขาเป็นห่วง
เขาเป็นโมเมนต์เป็น
เขาเป็น
เอ
ห่วง
อนี่ล่ะของเอ้ามัน
มองเอ้ามันมองนี่บอก
เออ
ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วง
เออ เดี๋ยวพาไปลองที่สุรินทร์ ที่สเกต
ไป
สุรินทร์นะ
ไปรอดฟังนี่พี่น้อง
ของหนักเสียแล้ว
กำลังเริ่มแล้วอาจารย์นักดนตรี
เด็ก สุดยอดเลยครับ
อ๋อ
ลงของใหม่
นักดนตรีเราทั้งหมดสิบสามชีวิต
สิบสี่ก็ติดลงมา
สิบสาม สิบสี่บอก
เอา
ว่าหันแม่นอีหลีเนี่ยแต่อีกอย่างก็เขามีสองตัวเหลือตัวเดียว
ค่อยๆไปเรื่อยๆ
ทีมงานดนตรีมืออาชีพห้องค่ะ ตรงนี้นี่สแตนบอร์ดเนาะ
สแตนบอร์ด
อันนี้จะบอก
เพิ่นเอ้ยหยังเอาดีๆ
ไม่ไม่อะไร
สแตนคือ
สแตนสแตนโนด
สแตน
สแตนบอร์ด
สแตนบอร์ดมันนะเออ ฉันว่ามันมองเหมือนเลยอะ
สแตนโนดพี่น้อง
สแตนบอร์ด
ก็แปลเหมือนสแตนบอร์ด
มันลงว่าได้ดอกเดี๋ยวไร คนที่ตาย
มาเบิ่งเอาเด้อสอ
ป้าดความพยายามแล้วแหม่
ให้ลูกไปส่งไม่ยี่หนุดเบิดไหม
มาเบิ่งเอาเด้อสอเลย ถึงกับต้องทำแบบนี้เลย
บ่ได้เด้ ขอเบิดเงินเจ็ดหมื่นมื่อนี้หกหมื่นเจ็ดหมื่นมื่อนี้มัน
ก็เอาแอลกอฮอล์เช็ดกับออกตัวนี้เลย
เพื่อ
เขาคิดว่าเขาเอาได้ไกเขาเอาใหญ่ไถ่ายรูปไปเบิดล่ะคำแปมเลย
ทุ่มเทขนาดค่ะพี่น้องคะ
เอามันตีตัวนี้
ลงของใหม่ค่ะพี่น้องคะ
ดีไปเขียนนั่นเอง
ของใหม่ ลงของใหม่ จะได้ตี standby
ไป เราวันนี้เราก็จะได้กลับแล้ว ไปขึ้นรถน้าฮอตดีเลย แอร์เย็นฉ่ำเหมือนกัน
น่าจะได้ลุงกับว่าลุงก่อน
ลุง
โอ้นี่จอ แอล อี ดี
ไปดูห้องนี้ก่อน
เป็นอย่างพอใช่ไหมคะ
เออไป
จอ แอล อี ดี คุณเปิ้ลมาค่ะ มา
ไปดูห้อง ยาเหยียบกันป๋อมแป๋มทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เหยียบขานางเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวเนาะ
ไปแล้วครับพี่น้องมาล่ำแมนก่อน <laughs> คืออีหลีเลยนะอุ้มลูก พ่อแบบ มาล่ำแมนก่อน
เราไม่ได้ทำ
มาล่ำแมนก่อนค่ะพี่น้องไปแล้วถ้าอุ้มลูกคือคือเอาลูกใส่แอว
ลูกก็ดูแลน้ำในตั้งที่ลูกอ้วนอ้วนอ้วน
อ่ะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปเป็น เยี่ยมห้องอาจารย์นักดนตรีค่ะพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นลงของใหม่ เครื่องดนตรี ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป